เอาเลย X S T ความกล้าหาญของผม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Mobile นะครับ หายไปนานจนเขาคิดว่าเลิกทำเกมนี้แล้วแต่จริงๆไม่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันแล้วกัน แต่ในครั้งนี้ก็ที่สัญญาเอาไว้ครับ ผมจะลงคลิปของเกมเกมหนึ่งซึ่งมันจะ relate กับคลิปของเกมนี้ คลิปนั้นก็คือ X S T ของฝั่ง Maxi Boost On นะครับ ที่ผมทำคลิปนั้นก่อนก็เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูว่าความพิการของมันเนี่ย มันอยู่ในระดับไหน มันเคยเป็นหุ่นที่เก่งมากตัวหนึ่งครับ จนกระทั่งโดน nerf ในเวลาต่อมาแบบ nerf ยับหมาเลย แต่สำหรับในเกมนี้ก็มี X S T เหมือนกัน เราก็จะมาเทียบกันว่าระหว่าง X S T ของฝั่ง เอ็ม บี On กับฝั่งเกมพีจีเนี่ยมันต่างกันสุดขั้วขนาดไหนนะครับ ก็ไม่ได้เชิงเปรียบเทียบแล้วหรอกก็แค่อยากหาอะไรเชื่อมถึงกันเฉยๆแบบสนุกๆนะครับ นี่พอได้เลื่อนมาเจอนี่ครับ จริงๆหุ่นมันก็ชื่อ Dreadnought นั่นแหละ แต่ว่าพอหลังจากที่ติดแพ็กดากูลข้างหลังแล้วก็จะกลายเป็น X S T นั่นเอง เราก็จะมาลองเทียบกันในเกมพี่จริงกันไป
敵の増援よ、気をつけて。
โอเคครับ ลืมพูดเรื่องนี้เลยว่า เอ่อ ขอเรียก X S T แล้วกันเพราะติดปากกว่าสำหรับร่างนี้นะครับ ก็จะเป็นหุ่นที่หาได้จากในร้านของแรงนะครับ จะต้องยศประมาณพื้นม่วงก่อนถึงจะสามารถแลกได้นะครับสำหรับตัวนี้ แต่รับรองว่าถ้าแลกมาแล้วคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าในในตอนนี้มันจะโดน nerf ไปเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่นะครับ ก็มาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้าง อย่างแรก beam สามนัด ล้มฟันธรรมดา ฟันข้าง แล้วก็ dash ฟัน ทีนี้ก็มาดู skill แต่ละ skill กัน อย่างแรกก็เป็นส่งบิดตรงเอวนะครับ เอาไปยิงสามนัด ซึ่งถ้าเกิดกดด้านหลัง ก็จะเป็นการเซตออกมายิง ไม่ได้ยิงอัตโนมัติของมันนะครับ อย่างที่เห็น จนกว่ามันจะหมดไป ส่วน skill สองครับ หลักๆก็จะมีกดยิงดากูลธรรมดา ก็จะเป็นใช้อาวุธแบบแรก ส่วนแบบที่สองก็คือกดดันซ้ายหรือดันขวานะครับ ก็จะเป็นการตีลังกาไปตามทิศทางที่เรากด ด้านหลังก็เช่นเดียวกัน ก็จะใช้กระสุนแบบที่สอง อาวุธหลักๆของมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ ส่วนเรื่อง combo ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ มีแต่ combo ยิงล้วนๆ ก็คือกดยิงแล้วก็ตามด้วยส่งบิด หรือกดยิงแล้วก็ตามด้วย Dragoon ส่วนท่าไม้ตาย ulti นี่ อันนี้คือหุ่นที่รุ่นก่อน Providence นะครับ แต่อนุภาค beam ของมันนี่รุนแรงกว่าเจ้าตัวอีก เรื่องวิธีการเล่นก็เห็นอาวุธแค่นี้ไม่มีอะไรมากครับ เน้นยิงรักษาตัวเองไปเรื่อยๆ ใครเข้ามาหาก็กดดากูลแบบกระจายก็ได้ หรือจะส่งอัดหน้าไปก็ได้สิ่งที่จะต้องทำแค่อย่างเดียวก็คือส่งบิด กลางตระกูลแค่นั้นแหละครับเป็นหุ่นเล่นสบายๆมากถึงเมื่อก่อนมันสมควรแล้วล่ะที่เป็นหุ่นแรกในแรงด้วยความที่ถ้ามันแรกมาแล้วก็อัพจนเต็มเนี่ยเรียกได้ว่าสามารถสู้หุ่นหลายๆตัวในช่วงนั้นได้เลยทีเดียวก่อนที่จะโดน nerf ในเวลาต่อมาสำหรับตอนนี้ถึงว่าอาจจะไม่ได้โกงเท่าตอนนั้นแต่ก็ยังถือว่าเก่งในระดับหนึ่งอยู่เลยถ้าใครที่มีไว้ครอบครองก็เอามาเล่นแก้ขัดได้นะครับอ่ะ ทีนี้ก็ไปผจญบอทกันต่อ ส่วนทีมเราจะไปลงก็ง่ายๆเลยครับคุณจาก side story อย่าง X a t จนถึง V S A T นะครับเดี๋ยวเราเอาเซตนี้ไปลุยกัน มา ทุกท่านที่ติดตามเกมนี้อยู่ก็ อย่าเพิ่งตกใจอะไรกันนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานเอาเป็นว่าขอบคุณที่ทุกคนยังติดตามเกมนี้อยู่เพราะ ผมไม่ได้ทำเกมนี้เพราะว่าเบื่อหรือว่าแบบเทเกมนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ผมก็ยังรับ request อยู่แต่แค่อาจจะมาทำได้นานๆทีหนึ่งเพราะว่าเอาสั้นๆง่ายๆเลยก็คือไอ้ Win สิบเอ็ดที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันไม่ค่อยอำนวยเรื่องการใช้พวก อีมูสักเท่าไหร่ซึ่ง อีมูที่ผมลงพวกเกมมือถือบางเกมอย่างเช่นเกมนี้เป็นต้น มันก็เลยกว่าจะเปิดได้นานทีก็ ลำบากนะครับอ่ะเดี๋ยวเล่นต่อก่อน โอเค
戦闘開始よ。油断しないで。
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมทำเกมนี้นานๆทีแต่ว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยว เล่นตามปกติก่อนไม่
そこです。
ไปเลยบิดชั้น เนี่ยหุ่นตัวนี้เล่นสบายๆ ไอ้บิดที่เป็นสั่งยิงอัตโนมัติก็
そこです。
เดี๋ยวมันจะยิงของมันไปเรื่อยๆเราไม่ต้องสั่งการอะไรนะครับมันจะยิงออโต้ของมันเอง อ๋อแล้วก็ในระหว่างที่เรากดตั้งบิดไว้อยู่จะไม่สามารถส่งไปได้นะครับนี่
そこですね。
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องความแม่นนี่เรียกได้ว่ายืนหนึ่งเลย นี่ขนาด nerf แล้วนะ แล้วผมก็แปลกใจที่ว่าทำไมตัวเองเพิ่งมาเล่นด้วย อ๋อใช่เพราะว่าตอนนั้น <laughs> มัวแต่ไปเห่อเพลเดอร์เอ้ยไม่ใช่โทเดสลิเตอร์อยู่ก็เลย ไม่ได้แลกตัวนี้ อ๋อจะแลกก็แลกไม่ได้ นี่ เพราะเหมือนตอนนั้นยศยังไม่ถึงเลยมั้งโอ้โอ้โอ้เกือบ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  ไป มีแต่ส่งของอย่างเดียวครับตัวนี้เล่นสบายๆถึงบอกได้เลยว่าถ้าใครเป็นสาย free to play เนี่ย เอาตัวเนี้ยมาสักตัวหนึ่งในดีอยู่ได้ยาวๆเลยครับเล่น rank นี่ เฮ้ยไม่เอาซอนแซนล็อกเออวันเราไอ้นี่เหมือนกันนี่ว่าโชตาเหมือนกันเออแต่นี่ อันนี้คือคนที่ เหมือนว่าจะมีแนวโน้มว่าเป็นเอ่อคู่ปรับเราแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นตัวจริงนะฮะ ของตัวปลอมนี่อยู่อยู่อีกตัวหนึ่งของเรา อ่ะ ไม่เป็นไรมากก็ส่งของไปเรื่อยครับชิวๆชิวๆเดี๋ยวรอพี่คีราเขาส่งของ หรือว่าส่งมีทีอะไรมาเดี๋ยวเราค่อยเอาตัวรอดอีกทีหนึ่ง ไปเลย มายังมายังรอแล้วเนี่ย โอ้ยไม่มา ไปเลยเอ้ยทำไมคีระ รอบนี้ไม่บ้าอันติเอองั้นก็ตายไป รอแค่อย่างเดียวเอ้ยโอ้เพื่อนตายคู่คู่มันรีบมาทันที เดี๋ยวรอสักครู่นะ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยส่งโลเหรอฮะมาละมาละมายัง อ่าน่ะลีลาลีลาลีลา ลีลาเก่งลีลาเก่งนี่ตีลังกาโชว์ แปะอุ๊ยเอาเลย X S T ความกล้าหาญของผม เสียงแบบเดียวใน เอ บี On เลยนั่นแหละพูดถึง เอ บี On อ่าใครที่ว่างไปดูคลิปนั้นก็ย้อนดูได้ก็ดีนะเพราะ จะเห็นเลยว่าพลังในการยิงเอ่อตัวอาวุธของมันเนี่ย คนละโลกเลยครับ เมื่อก่อนมันเก่งเพราะว่าตัวไอของที่ผมว่ามันทั้งหมดเนี่ย ถึงมันอาจจะไม่ได้เวอร์เหมือนของพี่จีนแต่ว่าเรื่องความแม่นนี่สุดยอดเลยครับ และยิ่งเป็นหุ่นที่คอสน้อยด้วยเลยทำให้ ประสิทธิภาพของมันกับความสามารถของมันก็เล่นได้โคตรยืดหยุ่นเลยครับ จนกระทั่งมันโดน nerf แบบ ใช้คำว่าเล่นเล่นจริงๆจังๆยากแทบจะเล่นไม่ได้เลยดีกว่า มันก็เลยเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ในเกมนั้น มักจะโดนล้อเสมอว่าเป็นหุ่นพิการ แต่ผิดกับเกมนี้ครับเกมนี้มันเคยเก่งมากๆแต่โดน nerf มาก็ยังเก่งอยู่ดี แต่แค่อาจจะสู้พวกหุ่นอภินิหารในเกมหลังๆไม่ได้แล้วเท่านั้นเอง อ่ะปิดท้ายด้วยการเจอโชตากันเองนะ ควอเตอร์กับ เพลเยอร์ อืม จะตีลังกาเอา movement อย่างเดียวก็ได้ แต่ผมว่าเอาไปยิงดักเวลาคนเข้ามาหาใกล้ๆอ่ะเวลาคนเข้ามาฟันใกล้ๆก็ปล่อยดากุลดักไว้ก็ได้ครับอุ๊ย โอเคดีนะส่งบิดไปพอดี ไป รอรอแปะเรียบร้อยโอ้โหบีมยังใหญ่ ไม่จำไม่ได้ว่ามัน nerf ความแม่นหรือว่า nerf ขนาดของไอ้ท่านะ เสียดายเหมือนกันที่ตัวเองเพิ่งมาเล่นตัวนี้จริงๆจังก็ที่ผ่านมานั่นแหละตัวหุ่นมันเข้ามานานมากแล้วครับ
敵軍は引いたようね。
และเรียกได้ว่าถ้าใครปั้นจนสุดเนี่ยเอาลงยากขนาดเป็นหุ่นฟรีนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปโม้กันต่อในตอนหาคนหรือหาบอทก็ไม่รู้ โอเคต่อจากเรื่องเมื่อกี้นะครับก็อย่างแรกก็คือเรื่องความเอาแน่เอานอนไม่ได้ของวินสิบเอ็ดนะครับอย่างต่อมาก็คือช่วงนี้ค่อนข้างที่จะคอนเทนต์เฟอร์ครับเพราะปกติผมจะเอาเกมพี่จีนเนี่ยมาลงบ่อยๆเพราะไม่ค่อยมีเกมอะไรเด็ดๆมาลงแต่หลังๆแบบว่าเริ่มหันไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นพวกข้อมูลหรือไม่ก็ข่าวก็เรียกง่ายก็คือพยายามหาแนวทางใหม่ให้กับตัวเองแต่คงไม่อาจที่จะทอดทิ้งเกมพี่จีนได้เพราะ ใครๆก็รักเกมพี่จีนทั้งนั้นครับผมก็ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากคุณอยากจะรักเกมพี่จีนมากขึ้นแล้วก็ผมจะบอกให้ฟังว่าตอนนี้ Aerial อีกไม่นานก็จะได้ลงเกมพี่จีนแล้วจากตอนแรกที่มีแค่รูปโปรไฟล์ตอนนี้ก็ล่าสุดมีการขุดโมเดลกับท่า moveset อะไรไปเรียบร้อยที่เหลือก็แค่รอพี่จีนเขาประกาศเท่านั้นเองครับแต่แหมตอนแรกคือผมก็คิดว่าที่เบกิเบลกว่าจะลงได้นึกว่าแบบอยากจะลัดคิวเอาลูฟริตอะไรนี้มาก่อนหรือเปล่าไม่ไม่มีอาจจะเกิดปัญหาทางเทคนิคจริงๆแต่ที่แน่ๆเบกิเบลอ่ะมาใน patch หน้าเอ่อมันถึง patch ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะเหมือนล่าสุดที่เห็นเข้าเกมมาแวบๆก็มีเจนอาร์มไทดีด้วยแบบเจนอาร์มที่เห็นในบอส Extreme ภาคอื่นๆแต่อันนี้เราเล่นเองได้ไง
僕が
ปกติเขาเล่นไม่จริงครับกับการเล่น Mobile Armor บอส
あなたの力
เล่นได้ก็ดี
信じてるわ。
เล่นไม่ดีก็แจก ข้อดีของหุ่นใหญ่คือ สามารถจัดการหุ่นเล็กหรือว่าหุ่นเข้าฟันได้แต่ถ้า เล่นไม่ดีก็เป็นเป้านิ่งให้เขาดีๆ ถ้าเป็นฝั่ง เอ บี ออน เนี่ยมันจะเป็นการเอาเปรียบจริงๆไงแต่ถ้าสำหรับเกมพี่จีนเนี่ยโหในเมื่อ เป็นเกมที่ใช้เรื่องความเป็น สุลต่านเข้ามา ช่วยในการ ฝีมือของตัวเองเนี่ยก็ ปล่อยไปเลยครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกแบบว่าจะให้เป็นยังไง เมื่อก่อนยังเคยเห็นแบบว่ามีคนเอาพวกหุ่น Mobile Armor มาลงอย่างเดียวอ่ะแบบทั้งอวตารเล่นาราทีฟ แพ็กเอ แล้วก็เดนโดเบียมเงี้ย แต่นานแล้วแหละยุคนี้คงไม่มีใครกล้าเล่นเพราะว่าอาจจะโดนฟันนิมิไซของไอ้พวกแก๊งมะเร็งจนตายแทน นี่ ของเราก็เล่นแบบชิวๆครับ ตัวนี้เน้นเล่นชิวๆไม่ต้องรีบครับเพราะว่า เราไม่เข้ากับเข้าก็มีค่าเท่ากัน ถ้าเขาเข้ามาหาเราก็ปล่อย อ่าดากูได้ง่ายขึ้นนะ สมมุติลองเจอกับพี่เปี้ยนพี่เปี้ยน อืม แต่พี่เปี้ยนอาจจะเข้าผมก็ได้นะเพราะว่า ยังเล่นตัวนี้ไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่แต่เล่นเล่นง่ายนะจริงๆ อ่ะมาละ นี่ทำสูตรเลยกลางกลางดากูนดักไว้แล้วก็กดกัน รอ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 ใครเข้ามาหาก็ตีลังกาหนีหนีไปก่อนหนีไปก่อนไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบแล้วก็ปล่อยอีกรอบนี่ อันนี้คือเล่นด้วยความรู้ที่เคยเล่นแบบตระกูล X M B On อะอะไรที่มันสามารถปล่อยทิ้งเอาไว้ได้ เวลาศัตรูเข้ามาหาก็ปล่อยไปเถอะ นี่ เฮ้ยการทำเอกอ๋อเมื่อกี้มันปล่อย satellite ไปแล้วนี่ว่ะ
そこです。
ถ้าปล่อย satellite ไปแล้วก็ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงนี่โอ้ ขอก่อนขอก่อนโอเค อันนี้เรารีบไปหน่อยเพราะว่าโอ้ยสักหน่อยสักหน่อยไป กดยังกดยังกดนันตียัง อืม แอบไม่โดนโถ เฮ้ย lock on ทันซ้ำเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ตีลังกาอืม ตีลังเอาเอาติดขอบติดขอบติดขอบอ่ะมาแล้วมาแล้วละโอเค
どうしてもエクサス
อุ้ยไม่โดน
僕に勇気を。
ได้ไง อยู่โคตรใกล้
そこですね。
ช่างมันเถอะเอาเป็นว่า เอาเป็นว่าคน ต้นแบบตายไปซะ กับหุ่นหุ่นรุ่นพัฒนาต่อด้วย เผื่อใครงงนะครับว่า player เนี่ยคือจะเรียกว่าเป็นโคลนของลาอูแบบเวอร์ชั่นคนดีก็ได้ลาอูกับคีร่าเนี่ยเราเห็นชัดเจนใช่ไหมครับคีร่าคนดีลาอูคนเลวมันจะมีโคลนของสองคนนี้แต่ว่าสลับกัน
責任は引いたよ。
player จะเป็นลาอูคนดีแต่ว่าขนาดจะกลายเป็นคีร่าคนเลวแทนทีนี้มาต่อที่เรื่องว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปพี่จีนะครับพอทีเนี้ยเนี่ยพอมันมีคอนเทนต์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นอะไรที่มันแบบว่าใหม่ๆมันก็ต้องรีบปล่อยให้ทันในช่วงนั้นนะครับเลยต้องดองมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงวันนี้ครับอย่างไอตอนนี้คอนเทนต์ที่ผมดองไว้เยอะแยะก็ส่วนใหญ่จะเป็นเกมพี่จีนกับ เอ็ม บี ออน นั่นแหละ เอ็ม บี ออน นี่ยังไม่ครบร้อยตอนก็ยังเทไม่ได้เกมพี่จีนนี่ก็ยังมีคนพร้อมที่จะให้ผมเป็นขอทาน gaming อยู่ตลอดสุดท้ายแล้วก็ใครที่ถามหาเกมนี้ไม่ต้องห่วงยังไงก็ทำอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าช่วงนั้นไม่ค่อยได้ลงก็เข้าใจไว้ว่าอาจจะมีอย่างอื่นเข้ามาสอดแทรกเยอะเกินไปจนหาช่วงที่มาลงคลิปนี้ไม่ได้เท่านั้นเองครับโอ้พูดซะดูมีความหวัง เพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวก็ต้องมีเกมเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเนาะแต่เอาจริงๆเกมพี่จีนนี่อยู่มาได้ทุกวันนี้เพราะว่าทุกคนรวมถึงผมได้เป็นขอทานด้วยเนี่ยแหละคลิปนี้ก็เช่นเดียวกันที่ยังออกมาได้ก็เพราะ
僕がやらなければ。
ทุกๆคนที่ถามกันฮะ
戦闘開始よ。油断しないで。
และดูเป็นคลิปซึ้งนะครับแต่อย่าอะไรมากเลย เพราะผมเป็นห่วงจริงๆว่า
そこで。
หลังๆไม่ค่อยทำเกมพี่จีนเลยหายไปไหน อย่าซีเรียสครับ เอาจริงๆปัญหามันจะไม่ มันจะหมดไปครับถ้าเกิดผมเนี่ย
そこですね。
ซื้อมือถือถูกรุ่นที่มันสามารถ อัดหน้าจอผ่าน capture ผมได้แต่ไอรุ่นที่ผมซื้อมันไม่รองรับซะอย่างนั้น ไม่งั้นผมลงเกมมือถืออะไร ภาพจะชัดแล้วก็ไม่ต้องมาทุลักทุเลถ่ายผ่าน จอแล้วก็อัดเสียงเพิ่มอะไรอย่างนี้ นะครับอันนี้พูดถึงพวก อ่าอลันบัตรมือถือกับ ยู ซี Engage เนาะส่วนเกมพี่จีนนี่ผมลงเฉพาะอ่าเซิร์ฟ ไอ้ไต้หวันอย่างเดียวแต่ว่าไต้หวันหลังๆไม่ค่อยได้เข้าไปแล้วเพราะว่า อยากได้ อยากได้ของดีงามมากกว่าก็เลยเล่นแต่เซิร์ฟพี่จีนแต่พี่จีนก็ไม่ได้ลง ในโทรศัพท์ไว้เพราะเดี๋ยวอัดคลิปไม่ได้ไง อุ้ย ก็เลยทำให้เราต้อง
そこですね。
มาอยู่ในอีมูแบบเดิม ปล่อยบิดเนี่ย ตอนที่ผมเคยโดนตัวนี้เล่นในแรงเมื่อก่อนนะแบบ ผมปวดหัวเลยอ่ะเพราะว่าตัวนี้แม่งจับยากมากเล่นตัวฟันก็ไม่ได้ต้องรอตอนแม่งเผลอจริงๆอ่ะ โอ้ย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  อันตรายอันตรายนี่เอาไปก่อนเลยหนึ่งเซต ไปละเฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา ถ้าไม่ใช่เราก็ไม่มีอะไรต้องห่วงนี่ตีลังกายิงจากระยะไกลยิ่งไกลก็ยิ่งกระจายพอกระจายใหญ่ก็เราก็สบายครับ มาอันติ ผมเนี่ยมีความกล้าหาญพอ เอายัง นี่ดัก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 ปล่อยดักปล่อยดักอ่ะอีกดักอีกรอบหนึ่งดักอีกรอบหนึ่งเอาติดตึก เอาได้ข่าวว่าล็อก lock on เฮ้ยได้ข่าวว่า lock on คันซ้ำหมด เฮ้ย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  โอเคเรียบร้อยกำลังจะบอกว่า เราหุ่นเล่นรักษาระยะไม่ใช่เหรอเราไม่ใช่หุ่นฟันแต่ช่างแม่ง <laughs> เก่งกระบอดไปก่อน อันนี้ก็เรื่องสำคัญฮะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเจอบอทบ่อยก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรเพราะก่อนจะเจอคนทีหนึ่งเจอ เอ เอฟ เค บ้าง หรือกลับมาพีชีพลดแรงตัวเองบ้างเอ๊ะแต่อันนี้ไม่ได้เล่นแรงนี่ก็ไม่เกี่ยวกันอาจจะมาทำรอบก็ได้ ไอ้ที่ทำ quest อะไรก็ว่าไป โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปปิดท้ายรายการกันนะครับโอเคครับก็จบไปแล้วครับสำหรับตัว X Astray ซึ่งเป็นหุ่นที่เป็นมิตรกับผู้เล่น Free to Play มากๆสามารถหาแลกได้จากร้านใน rank แต่มีเงื่อนไขนิดหน่อยคือเราต้องยศพื้นม่วงในตอนนั้นเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถแลกออกมาได้อะไปสำรวจพร้อมกันเลยนี่ X Astray นะครับต้องยศพื้นม่วงตามที่เห็นนี้เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถแลกได้เท่านี้ก็สำหรับตัวต่อไปนะครับเรามาทดสอบความรู้กันเล็กๆน้อยๆไหนๆเราก็มาทางนี้ละหุ่นที่ผมเล่นไปก็คือ X Astray แต่มันเป็นชื่อใหม่ของ Dreadnought Gundam ที่หลังจากได้เพิ่มตัวแพ็กสีแดงๆข้างหลังออกมาคำใบ้ต่อไปนั่นก็คือใครที่เป็นคนคิดชื่อ X Astray ให้หุ่นของคนนั้นแหละครับที่จะมาในคลิปต่อไปของเราใครที่อยากจะให้รีวิวหุ่นหรือว่า request หุ่นอะไรก็สามารถส่งกันมาได้หลังไมค์เช่นเคยไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเมื่อมีโอกาสครับสวัสดีครับ